พี่บัณฑิตทำอะไรกับแหนแดงอีกแล้วคะเนี่ย
อ๋อ พี่กำลังจะเก็บแหนแดงเอาไปใส่ต้นหอมครับพี่
แล้วพี่เอาท่อมาทำไมเนี่ย
อ๋อท่อมาลากแหนแดงให้มันไปกองอยู่ที่เดียวมันจะได้ตักง่ายครับวิธีง่ายๆนี่ครับก็ท่อก็เอาท่อมาอย่างนี้แล้วก็เอาถุงพลาสติกปิดปากท่อไม่ให้น้ำมันเข้าแล้วก็โยนเนี่ย
แล้วก็ดึงเชือกเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ แบบนี้ก็คือเราไม่ต้องไปเดินตักรอบบ่อใช่ไหมคะ ก็คือเรารอตักอยู่แค่มุมใดมุมหนึ่งของบ่อ
ใช่ลากมาให้มันมากองให้มันหนาๆตักที่เดียวเลยครับ
โอ้โห แบบนี้ก็คือ
คือคือแบบนี้ก็คือบ่อมันลึกครับเราไม่ต้องลงน้ำครับเราก็ลากมาเรื่อยๆเลยครับลากมาอย่างนี้เลยนะครับเราก็ลากดึงมาให้มันมากองที่เดียวให้เราตัก
ได้แบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นมาได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับพอได้แบบนี้แล้วเรามันหนาอยู่อย่างนี้ปุ๊บเราก็หาก้อนดินหรืออะไรก็ได้ครับทับเชือกเอาไว้ก่อนครับทับเอาไว้อย่างนี้แล้วเราก็มันจะทำให้เราตักง่ายครับ พอเราตักฝั่งนี้เริ่มหมดเราก็จะดึงเชือกมาเรื่อยๆเลยครับ
ส่วนที่ตักเราก็ต่อไม้ให้ยาวๆลงไป
ใช่ครับเพราะว่าบ่อนี้มันลึกครับเราไม่ต้องลงครับ เราก็ตักอย่างนี้เลยครับเพราะว่ามันมากองอยู่ที่เดียวเลยครับ นี่ครับ มันจะตักขึ้นมาลักษณะนี้ครับก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับก็ลองเอาวิธีง่ายๆแบบนี้ไปใช้กันดูนะครับขอบคุณที่กดติดตามและกดแชร์วิธีทำง่ายๆกับนายบัณฑิตขอบคุณครับ